สวัสดีค่ะทุกคน รัฐจาก Ratto Wanderlust นั่นเองค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวไต้หวันกันแบบ หก วัน ห้า คืนกันไปเลย ลงภาคกลางกันนะคะ เราขึ้นเครื่องจากสายการบิน China Airlines ใช้เวลา สามชั่วโมง สามสิบ นาทีค่ะ แล้วต่อรถไฟฟ้า Taoyuan นั่งไปที่สถานีความเร็วสูง เอ สิบแปด กันนะคะ สำหรับใครที่ไม่สะดวกก็ใช้รถส่วนตัวจองกันไปได้เลยทั้ง เค เค Day หรือจาก Klook ค่ะ เราจะนั่งจากสถานี เอ สิบสอง นั่นก็คือ Airport Terminal หนึ่ง ไปที่สถานี เอ สิบแปด กันนะคะ สถานีรถไฟความเร็วสูงแล้วค่ะ กำลังจะนั่งรถไฟความเร็วสูงไปที่เมืองไถจงภาคกลางของไต้หวัน ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นาทีถึงเมืองไถจงค่ะ รัฐพักที่เมืองไถจง Mister Manter Hotel วันรุ่งขึ้น เราก็เดินทางกันต่อขึ้นเขาไปที่เมืองหนันโถ ช่วงที่รัฐมาก็คือช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ตอนนี้นะคะเราออกจากเมืองไถจงนะคะกำลังมุ่งหน้าสู่ชิงจิ้งเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่เมืองหนานโถเรียบร้อยแล้วค่ะกำลังขึ้นเขานะคะ ตากล้องของเรานะคะจะกลิ้งแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็เราจะไปดูซากุระกันนะคะ แต่ว่าอาจจะแบบได้นิดเดียว เพราะว่าตอนนี้ฝนตกนะคะ เดี๋ยวตามรัฐมาดูกัน กันต่อนะ ดอกซากุระเริ่มบานแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ว่ายังบานไม่เต็มที่นะคะ เรามาถึงที่พักของเราแล้วนะคะ นั่นก็คือ Sunnydale บี แอนด์ บี ค่ะ ฝนยังตกอยู่เลย เราต้องรอเวลาสักเที่ยงๆนะคะ ค่อยไปถ่ายรูปที่ฟาร์มจิงชิงกันค่ะ มาถึงที่ฟาร์มชิงจิ้งนะคะ ใช้เวลาเดินทางจากที่พักเพียง ห้า นาทีเท่านั้น ค่าเข้าที่ฟาร์มจิงชิงคนละ สองร้อย ไต้หวันดอลลาร์ค่ะ เข้าไปก็จะเจอกับน้องแกะแล้วก็วิวหมอกแบบนี้เลยนะคะ ฝนยังตกปรอยๆอยู่เล็กน้อย น้องแกะที่นี่นะคะ เขาเลี้ยงแบบปล่อยนะคะ เหมาะมากเลยจะพาลูกเล็กแล้วก็ลูกๆนะคะ มาเที่ยวเล่นที่นี่จริงๆเราโตแล้วเรายังชอบเลยนะคะ สามารถเข้าถึงตัวได้ป้อนอาหารได้เลย มีตู้จำหน่ายอาหารอัตโนมัตินะคะ ไม่ต้องแบบไปต่อแถวเข้าคิวให้ยาวเลยค่ะ มาถึงแล้วเจอซากุระไม่บานไม่ถึงสิบต้นเลย แต่ว่าได้วิวหมอกๆก็ชื่นใจดีเหมือนกัน นี่เลยค่ะ หน้าตาห้องพักของเรา Sunnydale บี แอนด์ บี นอนได้เลย สี่ คนสบายๆ วิวภูเขาพร้อมหมอกนะคะ อาหารตอนเช้าก็จะเป็นแบบ Taiwan ทานง่ายๆ ต้องบอกก่อนเลยว่าผักที่นี่เขาปลูกเองนำมาทำให้แบบสดๆเลยล่ะค่ะ ต่อมาเราก็เดินทางมาที่หมู่บ้านวัฒนธรรมเก้าชนเผ่า อากาศเริ่มเย็นสบายไม่หนาวเหมือนตอนอยู่บนเขาแล้วล่ะค่ะ ขาสั้นต้องมาแล้วล่ะ ซากุระบานเพียบเลยค่ะที่นี่ ใครชอบไปสวนสนุกที่นี่ก็เป็นจุดที่ห้ามพลาดเลยทีเดียวสำหรับใครที่เดินทางมาภาคกลางเมืองหนันโถนะคะ รถไฟให้นั่งชมแบบนี้ด้วยสวยมาก กิจกรรมเยอะสวนสนุกใหญ่มากๆค่ะ ต้องอยู่เกือบทั้งวันเลยล่ะถึงจะเล่นให้ครบนะคะ แล้วนี่เลยมาเป็นสะใภ้เต้าหมิงซื่อค่ะ ข้างหลังเป็นคฤหาสน์ที่ใช้ประกอบซีรีส์เรื่อง เอฟ โฟร์ นะ บ้านของเต้าหมิงซื่อเขาเลยล่ะค่ะ ต้องบอกกันว่าค่าเข้าที่นี่อยู่ที่ เก้าร้อย Taiwan ดอลลาร์นะคะ ตีเป็นเงินไทยก็ หนึ่งพัน นิดๆประมาณนี้นะคะ อยู่ที่ค่าเงินของเราด้วยในแต่ละวันนะคะ ต้องบอกกันว่า เก้าร้อย เนี่ยเล่นได้ทั้งวันนะคะ ขึ้นแล้วก็ขึ้นอีกได้เลยสบายมากเลยนะคะอ่ะ ต่อไปก็นั่งกระเช้ากันเถอะเป็นไฮไลท์ของที่เลย นั่งกระเช้าก็จะมีสองจุดนะคะ คือจุดแรกก็คือกระเช้าข้ามไปอีกโซนของสวนสนุก และอีกสถานีก็คือเพื่อไปทะเลสาบสุริยันจันทรากันค่ะ เรามาเช็คอินต่อที่โรงแรม เดลาลูซันมูเลคค่ะ เป็นที่พักระดับ ห้า ดาวฟินมากๆฮวงจุ้ยสุดปังนะคะ ตอนเย็นก็ทานอาหารที่ห้องอาหารจีนของโรงแรมต่อเลยละค่ะ มีปลาประธานาธิบดี หมูสามชั้น เหล้าเส้าซิงนะคะ อร่อยหมดทุกอย่างเลย หน่อไม้น่องนางงามเนี่ยใครมาที่เมืองหนันโถเนี่ยต้องลองนะคะ มีรีวิวห้องพักเต็มๆอยู่สามารถไปดูได้ตามลิงก์ด้านล่างนะคะ วิวดีอลังการล้านดวงมากในโซนนี้นะคะ ที่โรงแรมนี้เลย ที่เห็นไกลๆบนภูเขาคือเจดีย์ซือเอินนะคะ ที่ประธานาธิบดีเจียงไคเชกสร้างขึ้นเพื่อรำลึกให้แก่มารดาค่ะ ตอนเช้าก็ขอแวะมาทำสปาสบายๆแบบวิวปังๆกันต่อของที่โรงแรมนะคะ เวลาเขานวดจะนวดไม่เหมือนที่เมืองไทยกดจุดต่างกันเล็กน้อยนะคะ วิวแบบนี้ก็อยากอยู่ไปนานๆเลย สถานที่ต่อไปของเราต้องนั่งรถมาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที นั่นคือ เจดีย์สือเอินนะคะ ที่เราเห็นแวบๆไกลๆจากทางที่พักของเรา หลังจากที่ถึงแล้วเนี่ยต้องเดินขึ้นเขามาอีก เก้าร้อย เมตรนะคะ ถึงจะถึงที่ เจดีย์นะคะ ด้านบนแห่งนี้นะคะ วิวดีมากๆสวยมากเลยค่ะ ใครมีกล้องดีๆก็เตรียมมาให้พร้อมเพื่อถ่ายภาพค่ะถัดมาไหนๆก็กลับมา Taiwan ในรอบ สอง ปีกว่าเนาะ เราก็มาสักการะเทพเจ้าขงจื้อนะคะ ที่วัดเหวินอู่กันสักหน่อย ต่อมาก็มาเดินเล่นกันที่ท่าอีตาเศร้านะคะ ยังอยู่ที่ทะเลสาบเชิญจันทราน้ำใสแจ๋วกันไปเลยนะคะ ใครชอบนั่งเรือก็มานั่งเรือวนรอบทะเลสาบกันได้นะ ที่นี่มีชุมชนเล็กๆจำหน่ายอาหารของพื้นเมืองและสินค้าของฝากนะคะ ใครที่พักท่านี้ไม่ต้องกลัวว่าจะหาอาหารเย็นทานไม่ได้ ร้านอาหารเพียบเลยล่ะค่ะ วันรุ่งขึ้นเราก็กลับขึ้นเหนือไปที่เมืองไทเปหรือเมืองไทเปเมืองหลวงของ Taiwan กันนะคะ วิธีกลับเหมือนตอนขามาก็คือนั่งรถจากหนันโถ เก้าสิบ นาที มาที่เมืองไถจง แล้วก็นั่งรถไฟความเร็วสูงมาที่เมืองไทเปใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ จริงๆแล้วที่ไทเปเนี่ยที่เที่ยวเยอะมากๆเลยนะคะ เอาที่เที่ยวตามใจเพื่อนๆได้เลย อย่างเราเนี่ยมาถึงก็ขอซัดข้าวหน้าหมูพะโล้ก่อนเลยนะ หรือว่ารูโรฟ้านะคะ เดินไปที่ร้าน Simple Cafe นะคะ จากสถานีจงเซี่ยวซินเซิงนะคะ นั่งรถไฟฟ้ามานะคะ สบาย ซีเหมินนั่นเองนะคะ มาที่ย่านช้อปปิ้ง ดังๆของเมืองไทเปนั่นคือซีเหมินติงนั่นเอง ท้ายนะคะ เราก็เดินกลับมาที่โชว์โฮเทลนะคะ ซึ่งอยู่ที่ซีเหมินติงเหมือนกัน จบแล้วค่ะแบบเร็วมากๆเลยนะคะ หกวันห้าคืน ต้องบอกก่อนว่า flight ที่เราเดินทางมาเนี่ย กินเวลาเราไปตอนช่วงวันแรกแล้วก็วันสุดท้าย ดังนั้นเวลาเที่ยวของเราจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ วันนะคะ ตอนที่กลับเนี่ยนั่งเครื่อง เอ สามสองหนึ่ง neo ของสายการบิน China Airlines กลับเช่นเคยค่ะ ยังไงรีวิวสามารถกดดูได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างใครเคยไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวไหนมาบ้าง สามารถมาพูดคุยแชร์กันได้ใต้คอมเมนต์หรือในเพจ Ratto Wanderlust ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ที่ Taiwan หรือว่าที่ญี่ปุ่นนะอ๋อก่อนจะกลับจริงๆ ฝากกดไลค์ฝากติดตามนะคะ Subscribe เป็นกำลังใจให้รัฐด้วยนะคะ